ชื่อไหมคะว่าน้องพยาบาลของเราเนี่ยทานข้าวเนี่ยกับเข้าห้องน้ำเนี่ยวันละครั้งไปเลย ทานข้าวเนี่ยเหมือนเหมือนรวมรวมคาบมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นรวมกัน
ค่ะ
คนที่มาห้องฉุกเฉินตอนนี้โควิดเบียดแซงมาละเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าอุบัติเหตุถนนทางถนนไม่ลดลงเนี่ยความรุนแรงมันมันจะมากขึ้นเนื่องจากว่าระบบการแพทย์เองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้เร็วเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ
จำนวนของโควิดนะคะเพิ่มขึ้นรายวันละทุกวัน
ค่ะ
ครั้งนี้ที่น่ากลัวก็คือว่ามันเป็นภัยพิบัติซึ่งเราไม่สามารถบอกได้ว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดแล้ว
อืม
พยาบาล อี อาร์ เองต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเยอะมาก เมื่อก่อนเราการันตีเลยว่าถ้าเราได้ยินว่ามีคนถูกรถชนบนท้องถนนนอนอยู่กำลังจะตายเนี่ยสองนาทีเราไปถึง แต่เดี๋ยวนี้เราแต่งตัวนานมากค่ะอย่างน้อยสิบนาที
อืม
ที่ ซี พี อาร์ แล้วจะตายแล้วบอกมันบีบหัวใจคนทำงานมากๆบางครั้งคนที่มาห้องฉุกเฉินตอนนี้โควิดเบียดแซงมาละเป็นอันดับหนึ่งนครศรีเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องการตายจากอุบัติเหตุมาประมาณ
ค่ะ อืม
ปีที่แล้วคนเราตายประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนต่อปีจนกระทั่งว่าเราทำงานกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยปีที่ผ่านมาปีหกสามเราลดการตายลงเหลือสามร้อยกว่าคนนะคะปีนี้เนี่ยเราก็หวังว่ามันมันจะได้เห็นตัวเลขอย่างนั้นแต่ถ้าอุบัติเหตุถนนทางถนนไม่ลดลงเนี่ยความรุนแรงมันมันจะมากขึ้นเนื่องจากว่าระบบการแพทย์เองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้เร็วเหมือนเมื่อก่อนเรากำลังเจอว่าเราขาดคนทำงานคนเราถูกดึงไปในที่อื่นๆเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้คนในทุกที่แต่คนมันไม่มีเลยสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ความทุกข์ทรมานทางใจของเราสุขภาพกายของเราเนี่ยกำลังโดนทำร้ายไปด้วยเพราะไม่งั้นอย่างที่เล่าว่าอยู่ๆน้องต้องเข้า
ค่ะ ค่ะ อืม ๆ ค่ะ
ไอ ซี ยู เพราะเกิดภาวะหัวใจเต้นรัวขึ้นมาเพราะเขาขาดการพักผ่อนดีที่เขาไม่ได้เสียชีวิตถ้าเป็นเสียชีวิตก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรประมาณนี้
ค่ะ
ที่ อี อาร์ เนี่ยจนจะต้องเวียนเวียนกันในการจัด แอสไซน์หน้าหน้างานของตัวเองนะคะว่าในกลุ่มนี้วันนี้โควิดนะซึ่งทุกคนมีความเสี่ยงหมดอยู่ในชุด
ค่ะ
พี พี อี ตลอดจะเปิดแอร์กี่ตัวก็เหมือนเดิมนะคะเชื่อไหมคะว่าน้องพยาบาลของเราเนี่ยทานข้าวเนี่ยกับเข้าห้องน้ำเนี่ยน่าจะวันละครั้งไปเลยทานข้าวเนี่ยเหมือนเหมือนรวมรวมคาบ
ค่ะ
มื้อเที่ยงกับมื้อเย็นรวมกันกินสักประมาณสักหกโมงแล้วก็ยาวไปเลยเพราะว่าถอดชุดนะคะถอดชุด พี พี อี แล้วก็เข้าไปทีเดียวมันเลยมีข้อจำกัดแบบนี้แล้วที่สำคัญโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยพอหลังสองทุ่มไปเนี่ยเราจะปิด
เออ ค่ะ ค่ะ
โอ พี ดี นอกเวลา คนไข้ทุกกลุ่มทั้งอุบัติเหตุเองทั้งโรคทั่วไปเองก็ต้องมานั่งรอเหมือนกับ โอ พี ดี เคสอะค่ะในโรงพยาบาลชุมชนนะเป็นอย่างนี้ทุกโรงพยาบาลชุมชนในยี่สิบหกอำเภอของจังหวัดขอนแก่นก็จะนั่งแล้วก็ถ้าเราจะบอกว่าคุณไม่ฉุกเฉินแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาตรวจไม่มีใครกล้าพูดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ตรงที่ อี อาร์ เนี่ยเวลาที่คนไข้เข้ามาถึงแล้วเนี่ยความตื่นตัวตั้งแต่หน้าประตูตั้งแต่รปภ.ศูนย์เปลเข้ามาเลยนะคะ
อืม ค่ะ
บางทีเนี่ยถ้าเป็นคนไข้ที่ส่งต่อมี refer ที่ชัดเจนเราสามารถเตรียมตัวได้แต่คนไข้ที่
ค่ะ
walk in ที่เกิดเหตุนครสวรรค์เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยเยอะมากๆสิ่งเหล่านี้แหละค่ะคือสิ่งที่เราไม่สามารถรับรู้ได้สิ่งหนึ่งที่เราเจอปัญหาอีกเรื่องหนึ่งคือคนไข้แต่ละคนมีภาวะที่สุดเสี่ยงมากๆวิกฤตเนี่ยเราจะต้องอยู่คนไข้ไม่น้อยกว่าชั่วโมงนึงนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนไข้ที่ต้อง ซี พี อาร์ เราปฏิเสธไม่ได้ที่เราจะไม่ ซี พี อาร์ การดีเลย์อีกจุดหนึ่งนะคะคือจุดเกิดเหตุค่ะเวลาพยาบาลที่เราไปถึงนะคะการแต่งตัวที่เป็นชุด พี พี อี อ่ะ
อืม
ความคล่องตัวหายไปเลยนะไม่มีความคล่องตัวเลยมันไม่เหมือนการจะวิ่งไปเอาอุปกรณ์วิ่งไปเอาของมันก็ทำให้ดีเลย์นะจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
นะคะอ๋อ